วันนี้นะครับแน่นอนพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นะครับ บอลกำเมือง by Goodjob เฮาก็บ่พลาดนะครับ วันนี้ไปเร็วๆเลยนะครับ มีบิ๊กแมตช์แล้วก็กู้ตี้น่าอู้ถึงหลายกู้มาก กู้แรกนะครับ เปิดหัว 6 โมงกึ่งนะครับ มาแลงนี่เลย เบรนท์ฟอร์ดเจอแมนยูนะครับ แมนยูนะครับ วันนี้โอ้โห ถ้าไอ้ลิมเนี่ยจะเอาไปเอาต่อกับแมนยูเนี่ย วันนี้เป็นเกมที่ต้องชนะอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอามัด เดียโล แต่ว่าทุกอย่างพร้อมนะครับ ครบครันเลย ผมว่าแมนยูเนี่ย วันเนี้ยเป็นวันดีๆ ที่น่าจะเอาชนะได้ คือถ้าจะกลับมาในฤดูกาลนี้ต้องชนะเกมนี้นะครับ เชื่อว่าแมนยูของไอ้ลิมเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ครับ ชอบแมนยูครับวันนี้ แหมกู้นึ่งครับ 3 ทุ่ม คริสตัลพาเลซของแสลงเจอกับอภิมหึมาสุดยอดปรมาณูทำลายล้างแห่งโลก ลิเวอร์พูลครับ ก็บ่น่ามีปัญหาสำหรับลิเวอร์พูล ถึงแม้ว่าการเจอคริสตัลพาเลซในสองสามนัดมันจะก้านพ่องอะอย่างนี้นะ แต่ว่าโดยรวมวันเนี้ยมันเป็นเกมที่เปิ้นเอาแต๊นะครับ ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยบ่น่าพลาดนะครับ ผมว่าลิเวอร์พูลบุกไปหยอกพาเลซได้ บ่ว่าจะเกิดหยังขึ้นก็จ้าง ลิเวอร์พูลชนะครับวันนี้ โอ้โห น่าจะชนะแบบเหนื่อยหน่อยแต่ก็ชนะนะครับ แหมกู้นะครับ เชลซีพบไบรตัน โอ้โห นี่สูสีมาก แต่ยังเจื้อมั่นว่าเชลซีในบ้านมีดีปอตี้บ่ก้านไบรตัน ผมว่าเชลซีมีลุ้นถึงชนะครับ แหมกู้นึ่ง 3 ทุ่ม แมนซิตี้เจอเบิร์นลีย์ โอ้โห อันนี้มันต้องสืบนะครับ เบิร์นลีย์ก็เล่นได้ดีนะในหลายๆ นัด แต่วันเนี้ยเจอของแต๊อย่างแมนซิตี้นะครับ แล้วก็ต้องเล่นเกมเยือนด้วย เล่นในบ้านแมนซิตี้นะครับ บ่น่าพลาดครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์น่าจะหยอกหื้อเปิ้นสองสามแก่นปู้นเนาะ แมนซิตี้ชนะเบิร์นลีย์ และจะเป็นวันตี้ชนะขาดตวยครับ เขาข้ามไปวันติ๊ดเลยนะครับ อันนี้เผื่อไว้เลยนะครับ นิวคาสเซิลเจออาร์เซนอล โอ้โห เปิ้นฮ้องว่าถ้าอาร์เซนอลจะลุ้นแชมป์เนี่ยต้องก้าวข้ามผ่านเกมนี้หื้อได้ แต่บ่ง่ายนะครับ นิวคาสเซิลเล่นในบ้านนี่ก็แข็งจดนะครับ โอ้โห เจออาร์เซนอลนี่ อาร์เซนอลมันก็แหนมเนาะนะ ผมว่าบ่แข็งแรงปอจะลุ้นแชมป์ ผมชอบนิวคาสเซิลนะครับ คิดว่านิวคาสเซิลมีดีปอตี้จะแบ่งแต้มอาร์เซนอลได้ครับ